ตัวเล็กมากตัวเล็กตัวเล็กมากตัวเล็กไม่เหม็นหรอกแล้วก็กอดกอดมากอดแล้วนะพ่อพ่อแม่แม่เนี่ย ลูกสาวน่ารักมาก อยากกอดแทนกอดแทนคน
กอดแทน พ่อแม่ผู้ใดอยากมากอะมากอดเด้อค่ะ
อ่า
ทุกคน
แม่
ร้อย
หนูอาบน้ำอยู่นะแม่
ไม่อาบก็รักไม่อาบก็รักถ้าลูกสาวเราแล้วอ่ะไม่ต้องห่วงหรอกไม่ต้องไป แล้วก็อยากจะให้ค่อยพ่อบอกบอกผ่านพ่อแม่บอกเลยว่าเราต้องเป็นตัวของตัวเราเองแล้วก็หนึ่งเสียง อย่างนะแม่ทุกคนฝากมาหมดเราหนึ่งเสียงรักษา อันนี้คือเป็นพระพระราชสมบัติล้ำค่าของเรา
แม่
มันไม่มันไม่มีใคร
เดี๋ยวหาอยู่หากิน
ใช่มันไม่มีใครให้เราแต่เราอันเนี้ยสิ่งเนี้ยที่เราจะทำให้เราอยู่ได้จ้ะแล้วก็ต้องรักมันการว่า ถ้าถ้ารู้ว่าอันไหนไม่ดีเราก็ไม่ติดเข้าไปแต่ว่า แม่ไม่เคยห้ามหรอกว่าไม่กินของเค็มแต่ว่าเรากินได้แต่สิ่งดี เพราะว่าสิ่งนี้เราจะต้องแบบทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นเสียงกังวาน ตลอดไปเพราะตัวเนี้ยจะอยู่กับเราเราจะอยู่ได้นานแค่ไหน แล้วก็เราเนี่ย ให้เราเนี่ยเป็นที่ใจของพ่อกับแม่โดยเป็นตัวของตัวเรา ไม่ต้องเป็นเป็นตัวของคนอื่นในตัวเรานะมันจะไม่มันจะไม่ถูก มันต้องเป็นตัวของตัวเราที่สวยงามในตัวเรา ไม่ใช่ใครบอกไปดังนั้นใครบอกเราต้องยืนตรงตรงเรายืนตรงตัวเราเองเนี่ย ตัวนั้นเป็นตัวเราเองนะคะ ตัวเล็กมากตัวเล็กตัวเล็กมากตัวเล็กไม่เหม็นหรอกแล้วก็กอดกอดมากอดแล้วนะพ่อพ่อแม่แม่เนี่ย ลูกสาวน่ารักมาก อยากกอดแทนกอดแทนคน
กอดแทน พ่อแม่ผู้ใดอยากมากอะมากอดเด้อค่ะ
อ่า
ทุกคน
แม่
ร้อย
หนูอาบน้ำอยู่นะแม่
ไม่อาบก็รักไม่อาบก็รักถ้าลูกสาวเราแล้วอ่ะไม่ต้องห่วงหรอกไม่ต้องไป แล้วก็อยากจะให้ค่อยพ่อบอกบอกผ่านพ่อแม่บอกเลยว่าเราต้องเป็นตัวของตัวเราเองแล้วก็หนึ่งเสียง อย่างนะแม่ทุกคนฝากมาหมดเราหนึ่งเสียงรักษา อันนี้คือเป็นพระพระราชสมบัติล้ำค่าของเรา
แม่
มันไม่มีใคร
เดี๋ยวหาอยู่หากิน
ใช่มันไม่มีใครให้เราแต่เราอันเนี้ยสิ่งเนี้ยที่เราจะทำให้เราอยู่ได้จ้ะแล้วก็ต้องรักมันการว่า ถ้าถ้ารู้ว่าอันไหนไม่ดีเราก็ไม่ติดเข้าไปแต่ว่า แม่ไม่เคยห้ามหรอกว่าไม่กินของเค็มแต่ว่าเรากินได้แต่สิ่งดี เพราะว่าสิ่งนี้เราจะต้องแบบทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นเสียงกังวาน ตลอดไปเพราะตัวเนี้ยจะอยู่กับเราเราจะอยู่ได้นานแค่ไหน แล้วก็เราเนี่ย ให้เราเนี่ยเป็นที่ใจของพ่อกับแม่โดยเป็นตัวของตัวเรา ไม่ต้องเป็นเป็นตัวของคนอื่นในตัวเรานะมันจะไม่มันจะไม่ถูก มันต้องเป็นตัวของตัวเราที่สวยงามในตัวเรา ไม่ใช่ใครบอกไปดังนั้นใครบอก เราต้องยืนตรงตรงเรายืนตรงตัวเราเองเนี่ย ตัวนั้นเป็นตัวเราเองน่ารักกัน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว